นะฮะอันนี้อาจารย์ชัชชาติก็กำลังเทรนคุณนินจาอยู่นะครับว่า <laughs> ชูสองนิ้วนะฮะ นี่ครับ ส่งกำลังใจให้กับทั้งทีมกทมนะฮะโดยเทศกิจแล้วก็ทางผู้ว่ากทมครับท่านผู้ชมครับ การแข่ง บึกจำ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 บึกบึกจำบึกจำบึก เอาละครับหัวหน้าเผ่าตอนนี้นะกระโดดโชว์ไปแล้วหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชมครับ